สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาหมกต่อเลยครับ ต่อสดๆจุดไม้ใหม่มื้อนี้ เบิ่งรถถังใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวหมกตัวแซ่บๆใส่ผักชี แล้วอันดับแรกขอแกะต่อกัน แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิเฮ็ดตอนปรุงตอนหยังให้เบิ่ง หลังจากที่เราแกะต่อมาแล้วต่อไปเราสิ ทำการปรุงได้บัดนี้ เครื่องปรุงบ่มีหยังมากมายพี่น้อง มีพริกแกงครับตะไคร้ พริกแห้งหอมแดงครับเราบ่ต้องใส่หยังหลายใส่เกลือนิดหน่อย เอ๊ะเป็นตาเผ็ดแท้วะ มีแต่เครื่องปรุงบ้านๆเนาะครับ ใส่หลายจงพกไว้ล้างนะ ครับขาดบ่ได้ผงแซ่บใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่แซ่บ ต่อไป ปลาแดกครับ ปลาแดกเป็นตัวเลย อู้ แดก น้ำปลาจักหน่อย ใบมะกรูดครับ ฉีกฉีกถ้าบ่ฉีกก็บ่หอมเด้อใบมะกรูดนี่ นี่ครับลูกโดดลูกโดด อีสานบ้านเรามันขาดบ่ได้คือลูกโดด คนก่อนครับ เอ๊ะ แต่บ่สุกก็หอมแล้ว ผักก็มี นี่ครับใส่ลงไปต้นหอม ผักชีลาว อันนี้เป็น ผักบ่ยอมรับความผิดครับนี่ ผักอีตูตูแต่ผู้อื่น ใส่ลงไป เพื่อความเข้มข้น ใส่ไข่ไก่นะครับ ให้มันเข้มข้น คนเลยครับวันนี้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน โอ้ยตัวให้เป็นสีขาวๆเนาะมื้อนี้ บ่มีแนวจวดขาขาวเลยวะ โอ้โหแซ่บ ขอจังไหม
ไปบ่กล้าบ่มีตั้งแต่เยอะ
นะครับพ่อพี่น้องหลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะนึ่งนี้แบบนี้
ไปไปมามันแก่อยู่ดิ
หอมๆแล้วก็ปิดฝาคอยหาเบิ่งกันติดตามตอนมันสุกเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง ว้าว น่ากินมาก อืมอยากให้กินข้าวในในโทรศัพท์เลยครับ ข้าวใหญ่ๆต้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ โอ้ หอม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 คำใหญ่ๆครับ โอ้ย ยอด จะขอกินข้าวแล้วบัดนี้ มันสีสันครับ พี่น้อง วันนี้เรามากินข้าวที่บ้านหลังจากแกะแล้วโอ้แซ่บๆหมกตัวครับ หามันนี้เฮามี ออมหน่อไม้ครับ นี่หมกตัว แซ่บนี่นี่ ไส้กรอกครับย่างไส้กรอกอีสานครับนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆกินแซ่บๆผมกินคำใหญ่บ่เป็นนะครับ คำน้อยๆแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า นี่ครับหมกตัวหอมๆ สุดยอด อืม ยอด บ่อีหลีบ่ได้กินนะครับ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเด้อ หมกตอน นี่ครับอ่อมหน่อไม้ อ่อมหน่อไม้บ้านเราลาวๆ ใส่ผักกะแยงหอมๆใส่บวบ คำใหญ่ๆเลยครับ อืม เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่เอาเลย แซ่บคัก นี่ไส้กรอกครับ ไส้กรอก ย่างเหลืองๆ แซ่บๆ ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งใหม่ๆ ของเขางาม ของเขามาบ้านเนาะ มาจากอุดร งาม ให้บ่เคยเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับ หมกตัว ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอม แล้วก็กูดหอมๆ ใส่ลูกโดดหลายๆแซ่บ อืม เนื้อแดงๆ ใส่เลย โอ้ย มัน แซ่บคัก อ่อมหน่อไม้อ่อมหน่อไม้ อ่อมหน่อไม้ใส่ผักกะแยงใส่ผักขา บวกกับหวานหวานจ้ะ อืม สุดยอด อาหารอีสานบ้านเราเนี่ย ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเบิด โอ้ลูกโดดสุดยอดอีหลี ใส่ผักชีหอมๆครับ หมกตัวใส่ผักชีใส่ต้นหอมเน้นๆผักชีกับต้นหอม แซ่บโลดหอมห่วยๆอยู่แล้ว อืม ของหากินยาก ก้อยก็ได้ครับผมก้อย แกงให้หน่อไม้ส้มกันโอ้ยเบิด ความแซ่บ หมกนี่ก็แจ๋ว แล้วแต่คนมักเลยครับ ว่าผมนี่เฮ็ดหยังกินก็แซ่บตัวนี่ปีหนึ่งได้กินเทื่อเดียว บ่อีหลีบ่ได้กินเดะหายาก อ่อมหน่อไม้อ่อมแหนงหน่อไม้ก็แซ่บ แหนงหน่อไม้มาทุบเป๊ะทุบเป๊ะ อ่อมน้ำน้อยๆแข็งๆ เข้าไป นี่แหละครับ ของแท้เราอะ เมนูหลัก หมกต่อ บ่อีหลีบ่ได้หมกกินเด้ออยู่บ้านเรานี่ มันหายาก มันต้องมีปริมาณหลายๆค่อยสิหมกกินได้ นี่โอ้พู้นคำใหญ่ๆแล้วครับ ลูกโดดลูกโดด จวด อืม ซี เอฟ ซี บ่แลกก็บ่เอา แซ่บแรง แซ่บแซ่บแซ่บ ซดหน่อไม้ก็แซ่บแกงหน่อไม้หอมๆ กินผักขากินผักกะแยงอะ อืม คำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ แดงจึ่งครึ่งนี่มันแต่แนวเผ็ดๆครับ คำใหญ่ๆไปโลด อืม ถ้าแม่นอยู่บ้านเรา มาเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านต่างแดนกินอาหารบ้านเรานี่แซ่บคือเก่าครับ โอ้อีกจักคำก่อนเผ็ดแรง นี่ครับคำโอ๊ะๆใหญ่ๆบึ้มๆโลด กินใหญ่กว่านี้บ่ได้ครับ ย้านมันแค้น เบิ่งครับตอนเน้นๆตอนเน้นๆมีแต่อันใหญ่ๆ ตัวตึงๆผักชีนี่อวบๆนะครับ อืม สุดยอด จากความแซ่บเนี่ย วันนี้ผมขอกินข้าวกันนะครับ ผมอยากอายพี่น้องนะ ขอกินข้าวกัน พูดละพ้อกันคลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ